คำอธิษฐานสำหรับปีใหม่ ข้าแต่พระเจ้า พระบิดาผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรัก ขอบพระคุณสำหรับปีที่ผ่านมา และทุกพระพรที่ทรงประทาน แม้จะมีความยากลำบาก แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราในปีใหม่นี้ ขอพระองค์ทรงนำทางทุกย่างก้าว โปรดเติมสติปัญญาและกำลังใจให้เผชิญหน้ากับทุกสิ่ง โปรดประทานสันติสุขในใจและความรักให้แผ่ขยายสู่ผู้อื่น ขอให้ทุกการกระทำเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ โปรดปกป้องครอบครัวและคนที่เรารัก และให้ปีใหม่นี้เต็มไปด้วยความหวัง ความเชื่อ และพระคุณ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน